สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบิวเพชรยนต์ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ สวยมากๆสำหรับ Vios คันนี้นะฮะ เป็นตัว 1.5e นะครับ ปี 2018 ได้เป็นรถสีขาวไปเลยนะครับ สีขาว super white นะครับ ขาวโอโมพัทนั่นเองนะฮะ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวนะครับ และที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อย ไมล์ไม่เยอะนะครับ เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 112,000 โลเท่านั้นคุณผู้ชม ได้เป็นรถหน่วยงานมือเดียว ข้อดีของรถหน่วยงานนะครับ คือเขาเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดตั้งแต่หมื่นโลแรกจนถึงปัจจุบันนะครับ มีการเข้าศูนย์เช็คระยะทุกหมื่นโลทุกหมื่นโลทุกหมื่นโลมาตลอดเลยนะครับทำให้เราเนี่ยซึ่งเป็นผู้บริโภคนะครับสำหรับรถมือสองเนี่ย สบายใจได้ในเรื่องของการ maintenance ของตัวรถคันนี้นะครับ ผ่านมือศูนย์มาตลอดเลยนะฮะแล้วก็การที่เพชรยนต์ซื้อเข้ามาเนี่ย สบายใจได้อีกหนึ่งอย่างนะครับ เป็นอีกหนึ่งชั้นนะครับที่สร้างความสบายใจให้ผู้บริโภคได้นะ หรือให้พี่ๆ FC ได้นะครับ นั่นคือ เพชรยนต์จะคัดแต่รถเกรด A เข้ามาขายนะครับ รถเกรด A ในที่นี้หมายถึงโครงสร้างเนี่ยต้องเดิมทุกจุดนะครับ คานหน้าคานหลังนะครับ คัสซีต่างๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมานะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันเป็นอีกหนึ่งคันตัวอย่างที่จะให้ดูกันนะฮะว่ารถโครงสร้างเดิมๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ รถไม่จมน้ำเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าคันนี้เบาะเนี่ยเบาะคนขับเนี่ยถอดไปสปาอยู่ จะได้ดูหัวน็อตกันด้วยนะครับ ว่ามีสนิมไหมนะครับ จะได้สบายใจได้นะครับ เดี๋ยวจะมาเริ่มเลยนะ แจ้งกันก่อนเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้ 112,000 โลนะครับ เฉลี่ยเนี่ยรถปี 18 วิ่งมาแค่ 5 ปีนะครับ รถแค่ 5 ปี วิ่งมาแค่ 112,000 โล เฉลี่ยแล้วปีละประมาณ 22,000นะครับ ปีละประมาณ 22,000 เท่านั้นคุณผู้ชม นะครับ ต่อเดือนเนี่ย1,000 โลนิดๆนะครับ เหมือนวิ่งกรุงเทพเชียงใหม่ไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่ครบแล้วเกินด้วยนะครับ วิ่งไปกรุงเทพไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยเกินกว่าระยะการใช้งานของตัวรถคันนี้ต่อเดือนอีกนะครับ สวยมาก เป็นอีกหนึ่งคันที่บอกเลยว่าแจ่มนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ 1.5e ปี 18 คันนี้ 389,000 บาท นะครับทำให้เราผ่อนเนี่ยอยู่แค่ 6,600 บาทเท่านั้นนะฮะทำไมถึงผ่อน 6,600 บาทนะครับ เพราะว่าเราได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 2.99 ตลอดอายุสัญญา 7 ปีนะครับ ซึ่งแคมเปญตัวนี้นะครับไม่เคยมีมาก่อน ปกติขั้นต่ำของตัวรถคันนี้นะ คุณผู้ชมปี 18 เนี่ยดอกเบี้ยอยู่ 4.99 นะครับ จะทำให้คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าเกือบเกือบ 8,000 เลยนะ วันนี้ 2.99 เท่านั้น มีอายุสัญญาอยู่แค่ เดือนนี้เดือนเดียวนะครับที่จะทำสัญญาได้นะฮะ 2.99 สิ้นสุดแค่ 30 มิถุนาเท่านั้นนะครับทำให้ตัวรถคันนี้ผ่อนแค่ 6,600 บาทเท่านั้นนะฝากด้วยคุณผู้ชมนะครับ มาดูเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ multi-reflector แบบฮาโลเจนนะครับ โคมไฟสวยใสนะครับ ไม่มีแตกลายงาไม่มีเหลืองเลย กันชนนะครับ แนบสนิทติดกันกับแก้มนะฮะนี่ขนาดรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ได้สภาพแบบเนียนกิ๊บๆมาแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้า ไฟตัดหมอกมีให้คู่หน้านะครับไฟตัดหมอกมีติดมาให้แล้วคู่หน้า 1.5 ตัว E นะครับกันชนหน้าเนี่ยเป็น no back นะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้เนี่ยสวยๆเลยเป็นโฉม minor change นะครับตัวนี้เป็นโฉม minor change เรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามตัวรถเป็นสีขาวเนียนกริบเนี่ยฝากระโปรงนะครับผิวพรรณสวยงามเลย <coughs> จัดว่าเด็ดนะครับจัดว่าเด็ดเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดไม่มีบุบไม่มีบุ๋ม นะฮะดูนะครับไม่มีบุบไม่มีบุ๋มส่วนโค้งส่วนเว้าต่างๆเนี่ยเนียนเลยสวยงามเลยนะครับล้อแม็กนะครับได้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับอลลอยปัดเงาจากโรงงานเป็นแม็ก4รูขอบ15นะครับตัวยางเนี่ยเป็นยางปี21นะครับได้เป็นยางปี21ไปใช้งานนะฮะตัวยางก็ถามว่าใช้ได้ไหมเดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีนึงแต่ยางเนี่ยมันเป็นยางปี21อยู่แล้วนะครับเนี่ย ปี21สัปดาห์ที่24นะครับ เดี๋ยวมาดูผิวพรรณยางกันอีกทีนึงเพราะว่าตอนนี้ มันโดนฝุ่นชะหน้ายางอะไรพวกนี้ผมก็ยังมองไม่เห็นเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่อยากจับด้วยมันเปื้อน <laughs> โอเคนะครับตรงนี้ถ้ายางไม่สวยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ไม่ใช่ปัญหานะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆเนี่ยดูได้เลยนะครับซีลนะครับเม็ดอาร์คนะครับเบ้าโช้คเนี่ยเดิมๆนะครับไม่คดไม่งอ งดงามแก้มบางๆดูเคาะไปเนี่ย บางหมดเลยนะครับประตู นะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดนะครับกระจกมองข้างนะครับปรับและพับไฟฟ้านะครับปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถสีขาวนะครับคันนี้นะคุณผู้ชมผมแจ้งไปก่อนไม่มีเบ้ากันรอยเห็นไหมเบ้ากันรอยไม่มีกันสาดไม่มีผมติดให้ฟรีนะครับกล้องหน้ากล้องหลังไม่มี 1.5 ตัว E ไม่มีกล้องหลังผมติดให้ฟรีนะครับกล้องหน้ากล้องหลังติดให้ฟรีเบ้ากันรอยแถมนะครับ กันสาดแถมให้ใครมาจบกับผมคันนี้จัดมานะครับฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับฟิล์มคันนี้เป็นลามิน่ารอบคันนะครับได้ฟิล์มไปก็คุ้มแล้วคุณผู้ชมนะฮะตัวรถ 389,000 บาทผ่อนงวดละ 6,600 บาทนะครับผ่อนถูกมากนะฮะ จากปกติเนี่ยผ่อน 7,000 กว่า 8,000 นะครับวันนี้ผ่อนเหลือแค่ 6,600 บาทแล้วก็ได้ของแถมแบบจัดเต็มไปเลยฟิล์มก็ติดมาให้เรียบร้อยด้วยเป็นฟิล์มแบบว่าลามิน่าเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นฟิล์มเกรดที่ดีที่สุดแล้วมั้งนะครับสำหรับการใช้งานปกติของรถยนต์ นะฮะฟิล์มลามิน่านี่ถือว่าสุดแล้ว นะครับเพจ เดิมๆไม่ลอกไม่ถลอกเพจเดิมของเขา B18 นะฮะหัวน็อตเสา B ไม่เคยขยับ สวยๆ ใครชื่นชอบนะครับ Vios เป็นทุนเดิมกำลังหารถราคาประหยัดประหยัดผ่อนนะผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับเงินเดือน 13,000 ซื้อรถคันนี้ได้ นะฮะจัดมาเลยนะครับเบาะนะครับเดี๋ยวเราทำสปาเพิ่มเติมอย่างที่ผมแจ้งไปนะเบาะคนขับเนี่ยมันถอดไปทำสปาอยู่นะครับเบาะคนนั่งก็เดี๋ยวเราก็ต้องทำความสะอาดนะครับแว็กฆ่าเชื้อกันอีกทีนึงนะฮะอันนี้ก็จะมีฝุ่นอยู่บ้างนะครับแต่สภาพเบาะเนี่ยสวยแล้วนะครับสภาพของตัวเบาะเนี่ยไม่ขาดนะครับไม่ฉีกไม่ขาดได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วด้วยนะสวยๆเลย 1.5e เบาะหนังนะครับภายในแบบสวยเนียนกริบ ให้ดูนะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับอีกทีนึงในเรื่องของภายในนะครับหัวน็อตนะครับไม่เคยขยับไล่ขึ้นมาหัวน็อตแก้ม ไม่เคยขยับเลย นะครับแจ่มมากคันนี้แจ่มมากฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับฟิล์มได้ลามิน่าเนี่ย ฟิล์มลามิน่านะครับ งดงามนะมาดูต่อในส่วนของด้านท้ายกันนะครับขยับมาขยับมานะฮะตามมาด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับ Vios นะครับโลโก้ Vios อยู่ครบถ้วนนะครับโลโก้ Toyota อยู่ครบถ้วนโลโก้ตัว E ด้านขวานะครับอยู่ครบถ้วนถ้าไม่มีโลโก้ตัวนี้นะ ส่วนมากจะเป็นตัว J ตัว J เนี่ยจะไม่มีติดมันจะหลุดมันจะไม่ใช่จะหลุดคุณผู้ชมขออภัยมันจะไม่มีถ้าไม่มีเนี่ยคือตัว J แล้วก็สังเกตที่ล้อแม็กนะครับ 1.5 ตัว E จะได้เป็นล้อแม็กแล้วตัว J จะได้เป็นฝาครอบล้อพลาสติกธรรมดานะครับไฟท้ายสวยๆเลยนะครับไม่แตกลายงานะฮะไม่มีรอยกระเทาะอะไรนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้มาแล้ว2จุดปกติไม่มีนะ 1.5 ตัว E ปกติไม่มีเซ็นเซอร์คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับเขาติดเซ็นเซอร์ด้านหลังมาอยู่แล้วนะครับทับทิมด้านหลังมีให้2จุด สวยๆเดิมๆผิวพรรณตัวรถสวยงาม นะฮะเดี๋ยวไปดูด้านหลัง โครงสร้างด้านหลังกันต่อนะครับทะเบียนก็ได้เลขทะเบียนนี้เลยนะคุณผู้ชม8กไก่ขอไข่นะครับ8557ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับดูฝาท้ายกันนิดนึง มาเริ่มที่หัวน็อตก่อนเลยฝาท้ายนะครับฝาท้ายหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับคุณผู้ชม นะฮะหัวน็อตเดิมๆนะครับเนี่ยซีลด้านหลังเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับซีลเดิมๆฝาท้ายเดิมๆบางๆนะฮะงดงามเลยคันนี้อยากจะแนะนำนะครับใครกำลังหา Vios ผ่อนประหยัดประหยัดเนี่ย นี่เลยตอบโจทย์นะครับด้านหลังนะฮะไอ้พวกนี้ก็เป็นแผ่นยางที่ด้านหน้านะฮะเวลาเขาสปาเขาก็เอามาเก็บไว้ด้านหลังก่อนนะครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบหมดนะครับดูซีลด้านหลังนิดนึงนะซีลทางมะพร้าวสีขาวนะครับแผ่นเหล็กอยู่ครบนะครับไม่เคยโดนแกะ นี่เม็ดองเม็ดอาร์คเห็นกันคมชัดแบบนี้เลย ซีลขาวๆสวยๆนะครับด้านหลังเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลัง นะครับ ซีลนะครับ ไม่มีรอยเชื่อมใหม่นะครับซีลเดิมๆจากโรงงานเป็นแบบนี้เม็ดอาร์คนะครับคมกลมทุกเม็ด ขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อน นะครับแล้วมาดูฝั่งนี้ต่อ S นี่เม็ดอาร์คด้านหลังนะกลมคมและสวยมาก นะครับเดิมๆทุกจุด ใครได้ไปโชคดีมากนะคันนี้แล้วราคาไม่แรงด้วยนะครับ 1.5e สีขาวเนี่ยเคยขายไปคันหนึ่ง400,000 กว่า 400,000 กว่าคุณผู้ชมวันนี้ 1.5e คันนี้นะครับอยู่ 389,000 และได้ดอกเบี้ยพิเศษ 2.99 ผ่อนอยู่แค่ 6,600 บาทเท่านั้นนะครับโคตรคุ้มนะพูดตามตรงนะครับตั้งขายรถมาเนี่ยผมชอบตัวดอกเบี้ยนี้มากนะเพราะมันไม่เคยมีมาก่อนนะ20 กว่าปีเนี่ยไม่เคยมีเรทดอกเบี้ยนี้มาก่อนเลยนะครับได้ดอกเบี้ยนี้ไปโคตรคุ้มนะฮะแผงประตูนะครับแดชบอร์ดด้านล่างด้านบนเป็นสีดำตรงกลางเนี่ยบุเป็นหนังมานะครับก็เดิมๆจากโรงงานนะเป็นหนังเดิมๆจากโรงงานเขานะครับกระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้าด้านขวาออโต้ได้ระบบ central lock นะครับฝั่งนี้มีการลื่นการถลายนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้จากตรงนี้เลยนะครับกุญแจเป็นบิดสตาร์ท วนมา ที่หัวน็อตประตูก่อน นี่หัวน็อตเสาบีเดิมๆไม่เคยขยับนะครับสติกเกอร์ลมยาง อยู่ครบถ้วนหมดเลย นะฮะ แล้วก็นี่เบาะที่ไปทำสปานะครับก็ ให้ดูหัวน็อต นี้อะไรเนี่ยแมลงนะครับหัวน็อตนะครับเดิมๆไม่เขาเรียกว่าไม่มีสนิมนะครับหัวน็อตไม่มีสนิมเลย นี่ นะครับตรงนี้ เดิมๆไม่มีสนิมคุณผู้ชมพวงมาลัย multifunction ขออภัยคุณผู้ชมพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานนะครับ 1.5E พวงมาลัยเดิมโรงงานนะครับมีแอร์แบ็กนะฮะสวยๆเนียนๆนะครับเนี่ยสภาพพวงมาลัย นะครับเนียนกริบ ไม่มีสึกหรออะไรเลยนะครับวิทยุนะครับเครื่องเสียงนะครับเป็น CD FM AM USB AUX มีเสียบให้หมด นะฮะแอร์นะครับเป็นอนาล็อกปรับได้4ระดับนะครับแอร์ธรรมดานะฮะภาษาบ้านๆนะครับแอร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ CVT นะครับสวยเดิมทุกจุดเลยสภาพของคอนโซลดูคุณผู้ชม เนียนไหม เนียนมากนะครับ ไม่แบบว่าไม่มีรอยอะไรเลยนะฮะสวยมากคันนี้บริษัทเดิมเขาก็ดูแลมาดีนะเข้าศูนย์เช็คระยะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงนะกุญแจอยู่นี่เสียบไปนะครับบิดสตาร์ทนะครับ ผมเปิดประตูรถไว้ด้วยนะครับจะได้ยินเสียงตัวรถเนี่ยกันชัดๆเสียงเครื่องยนต์เวลาสตาร์ทนะ Vios เนี่ยมันค่อนข้างจะ boost นิดนึงเวลาสตาร์ทเครื่องนะครับลองดูนะ บิด แค่นั้น นะครับทีเดียวติด ดูเลขไมล์ 112,000 โลคุณผู้ชมเลขไมล์ของตัวรถคันนี้แค่ 112,000 โลนะฮะจัดว่าน้อยนะคุณผู้ชมรถ5ปีนะครับเลขไมล์วิ่งมาแค่นี้ถือว่าน้อยมากเลยนะฮะเบาะด้านหลัง นี่สวยๆเบาะแน่นๆนะครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับเพิ่มเติมตรงทำความสะอาดนะฮะเพราะว่ายังไม่ได้สปานะตามที่ผมแจ้งไปนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้สปาให้เสร็จนะครับหลังคาเนี่ยไม่มีรอยฉีกขาดอะไรเลย เนี่ยนะครับเดิมๆนะไม่มีรอยจงรอยเจิมรถหน่วยงานส่วนมากไม่เจิมนะครับรถหน่วยงานส่วนมากไม่เจิมได้ราคานี้ไปคุ้มนะคุณผู้ชม 1.5e สีขาวนานๆจะเข้ามาทีนะครับได้เป็นตัวโฉมไม่ได้เชนด้วยแล้วก็ราคาเนี่ยถูกมากนะสำหรับผมมองว่าถูกนะ 389,000 ตีว่า 390,000 เอาแล้วได้ดอกเบี้ย 2.99 นะครับตลอดอายุสัญญา7ปีผ่อนแค่ 6,600 ปกติเอาพูดกันตรงๆคุณผู้ชมปกติจะไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลไม่ค่อยคำนวณให้ฟังเท่าไหร่ คันนี้ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย7ปีอ่ะคุณผู้ชมเสียดอกเบี้ยประมาณ 80,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง คุ้มไหม7ปีเสียดอกเบี้ยแค่ 80,000 กว่า7ปีนะคุณผู้ชมมันไม่ใช่เวลาแป๊บเดียวนะครับนานนะ7ปีเสียแค่ดอกเบี้ยแค่ 80,000 กว่าเอาอะไรมาไม่คุ้มผ่อนสบายๆรถใช้งานได้ยาวๆนะครับรถปี 2018 นะฮะเดี๋ยวมาดูในเรื่องของหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับสภาพของห้องเครื่อง แล้วก็ตัวถังตัวรถด้านหน้านะครับเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะฮะสำหรับเครื่องยนต์นะครับได้เป็น Duo VVTi นะครับแน่นอนนะขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนอยู่แล้วในเครื่องยนต์ของ Toyota นะครับแล้วก็คันนี้นะเลขไมล์น้อยนะครับสภาพของห้องเครื่องเนี่ยในขณะที่ทางเพชรยนต์เนี่ยยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยจัดว่าสวยมากนะครับอาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยจะได้ดูกันเห็นว่ามีคราบไหลเยิ้มของน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมออกมาหรือเปล่านะครับเนี่ยสภาพห้องเครื่องสวยๆนะครับ สีแต้มมาร์กโรงงานต่างๆติดอยู่ครบถ้วนนะครับเดิมๆแห้งสนิทกริบๆแบบนี้ เนี่ยนะฮะไม่มีสนิมอะไรให้เห็นเลย นะครับคอท่อต่างๆเนาะพวกสีมาร์กโรงงานนะครับ สวยๆนะครับเสียงเครื่องยนต์ก็เดินนิ่งๆแบบนี้นิ่งอันนี้คือนิ่งของ Vios นะคุณผู้ชม Vios เสียงเครื่องยนต์เป็นแบบนี้นะครับอย่าเอาไปเทียบกับพวกคำลงคัมรี่นะฮะ มันจะนุ่มกว่ากันนะครับอันนี้ Vios นะครับเสียงเครื่องเป็นแบบนี้นะครับเบ้าโช้คและสติกเกอร์มอกนะครับเบ้าโช้คเนี่ยเม็ดอาร์คกลมๆคมๆแบบนี้เลยนะครับสติกเกอร์มอกติดอยู่ครบถ้วนนะครับ ตัวคานด้านขวานะครับเนี่ยคงสภาพไว้หมดเลยนะจุดเม็ดอาร์คต่างๆดูนะฮะเม็ดอาร์คเรียงตัวกันเป็นตับหัวน็อตด้านในไม่เคยขยับนะครับคานด้านขวานะครับ เดิมๆไม่คดไม่งอนะครับไล่มานะฮะฝั่งนี้คานด้านซ้ายนะครับ เนี่ยสวยๆเลย ใครสนใจรีบติดต่อมานะครับ 0855366287 นะครับผมบิวเพชรยนต์นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆไม่เคยขยับนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆตะคงตะเข็บไม่เคยโดนแกะนะครับด้านใน สวยๆนะครับฝากระโปรงมานะครับหัวน็อตฝากระโปรงนะครับถ้าดูผ่านกล้องเนี่ยอาจจะดูไม่รู้นะฮะอาจจะเห็นฝุ่นแต่ผมบอกตามตรงมันโดนขยับนะครับขยับเนื่องจากอะไรนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าน็อตขยับรถโดนชนมาแน่เลยไม่ใช่นะครับเวลาหัวน็อตขยับเนี่ยมันต้องเก็บงานสีฝากระโปรงนะคุณผู้ชม ฝากระโปรงเนี่ยมันเป็นส่วนที่ รับสะเก็ดหินเยอะนะครับกันชนด้านหน้าก็เหมือนกันก็ต้องมีการเก็บงานสีเหมือนกันนะครับแต่มันไม่ได้ทำหนาอะไรนะมันเป็นพวกรอยสะเก็ดหินเล็กๆนะครับเราก็ต้องถอดไปพ่นสีนะครับตรงนี้ก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงเพราะว่า มันไม่ถอดไม่ได้นะฮะถ้าทำสีแบบไม่ถอดนะครับมันจะเป็นคลื่นนะฮะมันจะเป็นคลื่นสีมันจะไม่สวยนะครับ <coughs> มันก็ต้องถอดไปทำสีนะเพื่อจะให้สวยงามนะครับเพราะฉะนั้นมันนิดเดียวนะไม่ต้องห่วงถ้าห่วงนะครับมาดูต่อนะครับถ้ากังวลหัวน็อตขยับกังวลมาดูซีลด้านข้างซีลด้านข้างเดิมๆเนี่ยเอาเล็บจิกเข้าเป็นรอยเล็บแบบนี้ซีลเดิมๆนะครับไม่เคยทำซีลมานะครับถ้ารถทำฝากระโปรงมาเคาะมาพ่นสีมานะครับ ซีลด้านเนี้ยจะไม่เดิมซีลมันจะแข็งๆเป็นเหล็กเลยนะครับอันนี้ซีลนุ่มๆนะครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวกันเป็นตับแบบนี้ งดงามเลยนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบถ้วนพวกรูเนี่ยกลมๆคมๆแบบนี้นะครับเดิมๆเนี่ย นะครับ เล็บจิกเข้าหมดเลยซีลนะฮะเดิมๆนะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศ สวยๆเดิมๆตาปั๊มโตโยต้าอยู่ตรงนี้ นะครับ ฝากด้วยนะคุณผู้ชม <coughs> Toyota Vios นะครับ 1.5 ตัว E นะครับ ได้เป็นปี 2018 ไปใช้งานนะครับ ในราคาเพียง 389,000 บาท ดอกเบี้ยพิเศษ 2.99 ตลอดอายุสัญญา 7 ปี ทำให้คันนี้ผ่อนแค่ 6,600 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนแค่ 6,600 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมคุ้มมากนะครับสำหรับใครที่กำลังหา Vios ไว้ใช้งาน หารถแบบว่า ผมยกตัวอย่างนะ นักศึกษาจบใหม่นะครับ หรือคนที่กำลังเริ่มทำงานเงินเดือนไม่สูงมากนะฮะ13,000คันนี้ออกรถได้นะ เงินเดือน13,000แบบไม่มีภาระอย่างอื่นนะครับ ออกรถคันนี้ได้ แต่ผมก็ไม่แนะนำนะครับ ถ้าเงินเดือน13,000เนี่ยเราผ่อนคันนี้6,600นะครับ เหลืออีกใช้อีกแค่6,000กว่าบาทนะ ผมว่ามันไม่พอใช้หรอกนะครับ ยังไงก็ขอเป็นแบบ ออกแล้วไม่เดือดร้อนตัวเองแล้วกันนะครับ ผมจะได้ขายได้สบายใจด้วยนะฮะเอาเป็นว่าเงินเดือน15,000อัพขึ้นไปเนี่ย มาซื้อได้ ผมจะได้สบายใจด้วยนะครับ คันนี้ก็ผ่อน6,000 6,600ตามที่ผมแจ้งไปนะตามนี้เลยนะครับ ของแถมจัดให้เต็มมาคุยกันหลังไมค์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมโทรมานะครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ ก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูเรื่องรายละเอียดการออกรถนะครับ เรื่องรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับ ยินดีให้บริการเลยนะครับ ไม่จบไม่เป็นไรสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับ สวัสดีครับ